สวัสดีนะครับเด้อพี่น้องสวัสดีอีกรอบครับผมพี่น้องครับผม มาฮอดแล้วครับผมมาฮอดแล้วครับผม มาฮอดแล้วครับผมพี่น้อง ตลาดกินซานะครับเด้อครับผมพี่น้อง มาฮอดแล้วครับผม มาฮอดแล้วตลาดกินซ่าครับผม แดดลมลมตกแล้วพี่น้อง มาแล้วครับผมข่อยคำลงแรงแล้วครับผม อ้าวตลาดกิมซ่าครับผมพี่น้องครับผม
รายการพิเศษกับคอนเสิร์ต
สองเวทีประชันรับปันความม่วน
ค่ายเพลง
ตลาดกินซ่ารังสิต
สองวงสอง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สนั่นมันเสดิร์ด FC แฟนคลับคุ้มสุดคุ้ม
สาวน้อยลำเพลินโชว์ โอ้โหพี่น้องเนี่ย
เสดิร์ดคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้โห
อุ๋งอิ๋ง
สาวน้อยนะครับเด้อพี่น้องครับผมพี่น้อง
ใหญ่
FC สาวน้อยมาแล้วครับพี่น้อง
พระเอกหนุ่มวัดศิวดลหมิว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสาวน้อยมาแล้วครับผมนี่
แอมอติ วีศักดิ์ฮักแพงวรัญญารักพร้อมเป็นทีมงานพระเอกนางเอก
FC สาวน้อยมาแล้วครับผม
นักร้องนักแสดงดาวรุ่นหนุ่มสาวดาวเสียงแดนเซอร์เต็มเวทีไหลรวยชีวิตยิ่งใหญ่ทั้งฉากเวทีแสงสีเสียงสุด
นี่ มา sample ครับผมนี่
รีวิวสวยงามตระการตาวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกิ นซ่า
sample sample sample
สิทธิ์เริ่มทำการแสดง
ครับผม ครับผม มวนเนาะ หา อาหารหมาครับผมอาหารแมวครับผม sample ครับผม
บอกกันอีกครั้งย้ำกันอีกทีวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิต
มาแล้วนะครับเด้อพี่น้องครับผม
รายการพิเศษสาวน้อยเพชร
FC สาวน้อยก็เริ่มสิมาแล้วครับทยอยมาแล้วครับผม
เต็มเวทีวงต่อวงสองวง
FC สาวน้อยทยอยมาแล้วพี่น้องครับผม
ยิ่งใหญ่ทั้งเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการเริ่มทำการแสดง 6 โมงเย็นเป็นต้นไป FC แฟนคลับเฮามีนัดมามวนชวนกันมาเบิงวันเสาร์ที่
ตั้งเวทีก็เพราะท่านได้ เริ่มจะเปิดขายบัตรแล้วพี่น้อง
6 ธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตแกร
เริ่มขายบัตรแล้วพี่น้อง เริ่มขายบัตรแล้วพี่ สองวงประชันกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ มาแล้วครับผมพี่น้องครับผม
ที่ลานจอดรถกิน้ซ่า
มาแล วพี่น้องครับผม
รังสิตแกระเอนเตอร์เทนเมนต์ขอเชิญชมรายการพิเศษกับคอนเสิร์ตใหญ่สุดมันสุดอลังการยกมาหมดค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดสองวงสองเวทีประชันสนุกสนั่นมันสะเดิด FC แฟนคลับคุ้มสุดคุ้มเวทีที่หนึ่ง
FC เริ่มทยอยมาแล้วพี่น้อง FC สาวหน่อยครับผม 270 ครับผม ค่าเข้าชม 270 พี่น้องครับผม ชมภาพบรรยากาศนะพี่น้องเด้อครับผม
ชมสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านเต้ยสะเดิดคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงนำโดยหนุ่มโจโยมนินอุ๋งอิงอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงสุสายใหญ่ออฟสุรพลปะทะสาวน้อยลำเพลินโชว์เต็มเวทีนำโดยพระเอกหนุ่มบัสศิวดลหมิวรัชดาพรปอมแปมอติพรฮอตดี้ทวีศักดิ์ฮักแพงวรัญญารังพร้อมทีมงานพระเอกนางเอกตลกโฆษกนักร้องนักแสดงดาวรุ่งหนุ่มสาวดาวเสียงแดนเซอร์เต็มเวทีหลายร้อยชีวิตยิ่งใหญ่ทั้งฉากเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการชุดโชว์รีวิวสวยงามตระการตาวันเสาร์ที่
ภาพบรรยากาศพี่น้องครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับผม บัตร 270พี่น้องครับผมสองวงพี่น้อง
6 ธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตเริ่มทำการแสดง
สองวงเลยครับผมสองวงเลยครับผม
6 โมงเย็นเป็นต้นไปแกระหลุดโลกรับประกันคุณภาพทราบและช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ
สองวงเลยนะครับเด้อครับผม สองวงเลยนะครับเด้อ270นะครับเด้อพี่น้อง270ครับผม
บอกกันอีกครั้งย้ำกันอีกทีวันเสาร์ที่
270นะครับเด้อ
6 ธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตชม
ไปเลยครับเด้อ FC เริ่มมาแล้วครับผมนี่ FC อุ้งอิงมาแล้วครับผมพี่น้องครับผม พระเอกนะครับเด้อนี่พระเอกครับผม พระเอกมาล่ำด้วยครับนี่เด้อ
จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสอง
พระเอกมาล่ำนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ไผมาตอนนี้ยังพันเด้อพี่น้องเด้อครับผมพี่น้องครับผม
วันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตแกระเอนเตอร์เทนเมนต์ขอเชิญชมรายการพิเศษกับคอนเสิร์ตใหญ่สุดมันสุดอลังการยกมาบทค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดสองวงสองเวทีประชันสนุกสนั่นมันสะเดิด FC แฟนคลับคุ้มสุดคุ้มเวทีที่หนึ่งชมสุดยอดพลังเพลินเงินล้านเต้ยสะเดิดคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงนำโดยหนุ่มโจโยมนินอุ๋งอิงออมแอมเพชรบ้านแพงสุสายใหญ่ออฟสุรพลปะทะสาวน้อยลำเพลินโชว์เต็มเวทีนำโดยพระเอกหนุ่มวัดศิวดลหมิวรัชดาพรออมแอมอติพรฮอตดี้ทวีศักดิ์ฮักแพงวรัญญารังพร้อมทีมงานพระเอกนางเอกตลกโฆษกนักร้องนักแสดงดาวรุ่งหนุ่มสาวดาวเสียงแดนเซอร์เต็มเวทีหลาย้ร้อยชีวิตยิ่งใหญ่ทั้งฉากเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการชุดโชว์รีวิวสวยงามตระการตาวันเสาร์ที่
มาแล้วเด้อ FC เริ่มมาแล้วพี่น้อง FC เริ่มมาแล้วเด้อครับเด้อพี่น้องครับผม FC เริ่มมาแล้วพี่น้องสาวหน่อยครับผมคนจะเยอะมากแล้วครับผม เปิดจองตั๋วแล้วครับพี่น้องครับผม เปิดขายตั๋วแล้วครับผมพี่น้องครับผม เปิดขายตั๋วแล้วนะครับเด้อครับผม เปิดขายตั๋วแล้วนะครับเด อครับผมพี่น้อง เด้อครับเด้อครับผมพี่น้อง
6 ธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิต
วงสาวหน่อยยังตั้งมาท่านแล้วพี่น้องเอ้ย
เย็นเป็นต้นไปแกะหลุดโลกรับประกันคุณภาพ
วงสาวหน่อยมาท่านได้แล้วพี่น้อง มาเด้อครับเด้อแดดลมร่มตกแล้วพี่น้องครับผม แดดลมร่มตกนะครับเด้อพี่น้องครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อครับผม
Two, two.
วันเสาร์ที่ 6ครับผมพี่น้อง
อีกครั้งย้ำกันอีกทีวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตชม
ชมครับผมบัตร 270 เด้อพี่น้องเด้อครับผม สองวงพี่น้องสองวงครับผม
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สองวงเด้อพี่น้องเด้อครับผม
สาวน้อยลำเพลินโชว์เต็มเวทีวงต่อวงสองวง
นี่นางเอกหมอลำครับผมอุ๋งอิงครับผม
ยิ่งใหญ่ทั้งเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการเริ่มทำการแสดง 6 โมงเย็นเป็นต้นไป FC แฟน
Two, two, two. สวัสดีครับสวัสดีครับ one two two เช็ค
สบายดีนะครับเด้อสบายดีครับผมสบายดีสบายดี
วันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกินซ่า
อุ๋งอิงมาขายบัตรเองพี่น้องครับผม อุ๋งอิงมาขายบัตรเองนะครับเด้อครับผมพี่น้องครับผม FC อุ๋งอิงนะครับเด้อ FC อุ๋งอิงครับผม เริ่มทยอยมาแล้วพี่น้องครับผม
จบแบบเท่ๆอย่างออก
FC อุ๋งอิงครับผมพี่น้องครับผม
ยินดีน้อง กับเขา
วันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตมันเสดิร์ด
นะครับเด้อพี่น้อง
FC แฟนคลับคุ้มสุดคุ้ม เวทีที่ 1 ชมสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านเต้ยเสดิร์ดคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงนำโดยหนุ่มโจโยมนินอุ๋งอิงอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงสุสายใหญ่ออฟสุรพลปะทะสาวน้อยลำเพลินโชว์เต็มเวทีนำโดยพระเอกหนุ่มวัดศิวดลมิวรัชดาพรปอมแปมอติพรฮอดดี้ทวีศักดิ์ฮักแพงวรัญญารังพร้อมด้วยทีมงานพระเอกนางเอกตลกโฆษกนักร้องนักแสดงดาวรุ่งหนุ่มสาวดาวเสียงแดนเซอร์เต็มเวทีหลายร้อยชีวิตยิ่งใหญ่ทั้งฉากเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการชุดโชว์รีวิวสวยงามตระการตาวันเสาร์ที่
มีแต่ยูทูบเบอร์ช่องไงเพิ่นครับผม อายเพิ่นประกล้าเข้าไปไกลเพิ่นครับผม
6 ธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตเริ่มทำการแสดง 6 โมงเย็นเป็นต้นไปแกะหลุดโลกรับประกันคุณภาพทราบและช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ
แฟนคลับเริ่มมาแล้วพี่น้องแฟนคลับเริ่มมาหลายแล้วครับผม แฟนคลับเริ่มทยอยมาแล้วครับผมแฟนคลับอุ๋งอิงนะครับเด้อ
บอกกันอีกครั้งย้ำกันอีกทีวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกินซ่า
และเสพหัวใจปานไฟ อายยืนถึงเวที บ่นัดไว้เห็นแต่แม่มากับหลาน สาวหางเครื่องมารายงาน ว่าเจ้านี้ บอกคืน ฟัง ลำ หนีไปกำไปทำงานจะจดหมายหน่อยบ่ข่าวหนีไปกำไปทำงานจะจดหมายหน่อยบ่ข่าวเย็นลมหนาวภาษาบ้านคนที่ไป
ไปกลับแล้วนะพี่น้องบ้านนี่พ่อแล้วบ้านนี่กลับบ้านก่อนครับผมพี่น้องครับผม พอแล้วครับผมกลับบ้านนะครับเด้อ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะพี่น้องเด้อครับผม ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทั้งหลายครับผมที่เขามาติดตามนะครับเด้อ พอสำนีแล้วครับผมไปครับผมกลับบ้านแล้วครับผมมานี่ครับผมขอลาเพียงแค่นี้นะครับเด้อพี่น้อง FC ทั้งหลายครับผม ให้พี่น้องโชคดีไม่ใช่ครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับผม มือนี้เบิ้งคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงจบแล้วครับผมพี่น้องครับผม กลับบ้านก่อนมาเด็กแล้วครับผมขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่เขามาติดตามครับผมขอบคุณครับ